สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ PAT หนึ่ง ตุลา 52 นะครับ โจทย์กำหนดให้ E เป็นวงรีที่มีโฟกัสอยู่ที่จุดจุดสุดยอด ตรงนี้พิมพ์ผิดนะครับ เป็นจุดยอดของไฮเปอร์โบลา x กำลังสองลบ y กำลังสองเท่ากับหนึ่ง ถ้า E ผ่านจุดศูนย์ หนึ่งแล้ว จุดในข้อใดต่อไปนี้อยู่บน E โอเค ถามหาว่าจุดในข้อใดอยู่บน E แปลว่าเราจะต้องหาสมการวงรีให้ได้ ถูกไหมครับ ทีนี้เขาบอกว่าวงรีมีจุดโฟกัสอยู่ที่จุดยอดของไฮเปอร์โบลา พี่แบงก์ก็ไปหาจุดยอดของไฮเปอร์โบลามาก่อนละกัน เริ่มจาก x กำลังสองลบ y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง ไฮเปอร์โบลาเนี่ยโดยปกติก็คือ pattern ของมันคือ x ลบ h กำลังสองลบกับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งแบบนี้ โดยปกติเนี่ยเราบอกว่าใครเป็นบวกอยู่แนวนั้น ในข้อนี้เนี่ย x กำลังสองเป็นตัวบวก แปลว่าต้องอยู่ตัวแนวแกน x โดยที่โดยที่ตัวข้างล่างของมันคือเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง นั่นหมายความว่า เอช เค คือ ศูนย์ ศูนย์ a กำลังสองคือหนึ่งหรือ หรือก็คือ a มีค่าเท่ากับหนึ่ง b กำลังสองคือหนึ่ง หรือก็คือ b มีค่าเท่ากับหนึ่ง นั่นแปลว่าถ้าพี่แบงค์วาดไฮเปอร์โบลาจุดศูนย์กลางอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ จุดยอดกระเถิบมา a หน่วยก็เลยกลายเป็นหนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ลบหนึ่ง ศูนย์ แปลว่าเป็นไฮเปอร์โบลาแบบนี้ถูกไหมครับ คร่าวๆนะ เราก็รู้แล้วว่าจุดยอดของไฮเปอร์โบลาเนี่ยอยู่ที่ลบหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ โดยคราวนี้ถ้ามาวาดให้มันเป็นวงรี เราเขาบอกว่าจุดยอดมีเกียร์เนี่ย จุดยอดของไฮเปอร์โบลาเป็นจุดโฟกัสของวงรี นั่นแปลว่าลบหนึ่ง ศูนย์แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ เป็นจุดโฟกัสของวงรี ถ้าจุดโฟกัสอยู่แนวนี้ทั้งสองจุด แปลว่าวงรีต้องเป็นแนวนอนจริงไหมครับ เพราะว่าวงรีโฟกัสจะต้องอยู่บนแกนเอกของวงรีนั่นเอง พอรู้อย่างนี้ปั๊บ รู้ว่าตัวนี้คือโฟกัสทั้งสอง เราจะบอกอะไรได้อีกครับ เราจะรู้ทันทีเลยว่าจุดศูนย์กลางของมันจะต้องอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ เพราะจุดศูนย์กลางจะต้องอยู่กึ่งกลางของโฟกัสทั้งสองนั่นเอง แล้วเราก็รู้ตัวนี้อีกปะครับ ว่าระยะทางจากจุดศูนย์กลางถึงโฟกัสก็คือตัว c เล็กมีค่าเป็นหนึ่ง โอเค นี่คือการตีความหมายของของวงรีออกมานะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าพี่แบงค์อยากจะสร้างสมการวงรี แนวนอนก็ต้องเอา x ขึ้นต้น เป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน a กำลังสอง บวกกับ y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองส่วน b กำลังสอง มีค่าเท่ากับหนึ่ง พี่แบงค์รู้แล้วว่า hk คือศูนย์ ศูนย์ตัดทิ้งไป แต่ a กับ b ยังไม่รู้นะ ถัดมาพี่แบงค์รู้ว่า x กำลังสองเอ่อพี่แบงค์เหลือแค่นี้ก่อน แล้วถัดมาเนี่ยพี่แบงค์รู้ว่ามันผ่านจุดอะไรครับ มันผ่านจุดศูนย์หนึ่งเอ๊ะมันผ่านจุดศูนย์หนึ่งแปลว่าอะไรเนี่ย วงรีผ่านจุดศูนย์หนึ่งอ้าวศูนย์หนึ่งอยู่ตรงนี้ ศูนย์หนึ่งมันตรงกับ ศูนย์หนึ่งมันตรงกับจุดศูนย์กลางพอดีเลย ปกติการที่มันตรงกันแบบนี้เนี่ย มันคืออะไรครับ ตัวนี้จะต้องเป็นครึ่งแกนเอก หรือพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการบอกว่าความยาวของตัว b คือเท่าไหร่มาจริงไหม ปกติตัวนี้ก็คือตัว b หรือพูดง่ายๆตอนนี้ก็คือรู้แล้วว่า b คือหนึ่งนั่นเอง งั้นตัวนี้ถ้าพี่แบงค์แทนค่าด้วยหนึ่งก็กลายเป็นหนึ่งกำลังสองถูกไหมครับ ประเด็นตอนนี้คือยังไม่รู้ a แต่ความสัมพันธ์ระหว่าง a b c เรารู้ c เรารู้ b ความสัมพันธ์ของวงรี a ต้องยาวที่สุด a กำลังสองมีค่าเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสอง ดังนั้น a กำลังสองจึงมีค่าเท่ากับ b ก็คือหนึ่งกำลังสอง c ก็คือหนึ่งกำลังสอง แปลว่า a กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งบวกกันก็เลยได้สอง พี่แบงค์รู้ละว่า a กำลังสองคือสอง จึงได้มาเป็นกลายเป็น x กำลังสองส่วนสองบวก y กำลังสองส่วนหนึ่งเท่ากับหนึ่งนี่คือสมการวงรี ทีนี้โจทย์ถามว่าจุดในข้อใดอยู่บนวงรี โดยที่สังเกตไหมครับค่า x เป็นหนึ่งหมดเลย งั้นถ้าพี่แบงค์ลองเช็คว่าถ้า x เป็นหนึ่งแล้ว y ได้อะไรจะแทนค่าง่ายกว่าปะครับ พี่แบงค์ลองแทนค่าถ้าหากว่า x เท่ากับหนึ่งดู มันกลายเป็นหนึ่งกำลังสองส่วนสอง บวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง หนึ่งกำลังสองก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองบวก y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่ง ย้ายหนึ่งส่วนสองกลับไปลบ ก็เลยกลายเป็น y กำลังสองมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ถอดรากก็เลยได้กลายเป็น y บวกลบ square root หนึ่งส่วน สอง นั่นแปลว่าถ้า x ได้หนึ่ง y ก็ต้องได้เป็น square root หนึ่งส่วนสองหรือไม่ก็ถ้า y ได้หนึ่งเอ่อ x ได้หนึ่ง y จะกลายเป็นลบของ square root หนึ่งส่วนสอง จริงๆการเขียน root หนึ่งส่วนสองแบบนี้เขียนเป็นหนึ่งส่วน root สองก็ได้ใช่ไหมครับ กับหนึ่งแล้วก็ลบหนึ่งส่วน root สองแบบนี้ก็ได้เช่นกัน โอเค เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ถ้า x เป็นหนึ่ง y ต้องได้หนึ่งส่วน root สองครับ อยู่ choice ไหนเอ่ยหนึ่งส่วน root สองไม่มีอ่ะหนึ่งส่วน root สองไม่มีทำไงดีทำไงครับ นึกออกไหม ขอโทษครับ เราก็ต้อง conjugate ปะเท่าหนึ่งส่วน root สองมา conjugate ด้วย root สองดู ความหมายมันก็กลายเป็น root สองส่วนสองป่ะครับ หรือก็คือ choice หนึ่งนั่นเอง โอเค อย่าตกใจกับเรื่อง conjugate นะครับ หลายๆคนจะนึกไม่ออกว่าไม่มี choice แล้วจะทำยังไง โอเคนะครับ ข้อนี้ตอบ choice หนึ่งครับ